กลับมาแล้วค่ะกับการนั่งรถดริฟต์ครั้งที่สองซึ่งใครไม่ได้เรียกร้องค่ะดิฉันมาเอง ไปเลยค่ะ สาวพิกสตูดิโอและบอกเลยนะคะว่ารอบนี้เป็นรถที่ใช้แข่งจริงมาดูกันเลยว่าสภาพหลังนั่งจะเป็นยังไง
เลยกลัวไหม
หนูนั่งรอบที่แล้วก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่ารอบนี้อาจจะ กลัวค่ะ
นี่แต่พี่เพิ่งทำรถมาใหม่พี่ก็ไม่ค่อยสนิทกับรถ
โอ้ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกุ๊กไก่ค่ะ
พี่กุ๊กไก่แล้วก็คันนี้แข่งจริงไหมคะ
คันนี้แข่งจริงค่ะ
แข่งจริงโอเค
ใช่ใช้คันนี้เลยเดือนมิถุนามานะคะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง มาแน่นอนค่ะแต่แต่หนูจะไม่นั่งแล้วค่ะ
ออกไปวอร์มนิดนึงไหมคะ
โอ้ออกไปวอร์มเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะหนูจับอย่างนี้เลยค่ะ
จับนะคะ อันนี้บอกค่ะ ไม่ค่อยสนิทกับรถเท่าไหร่แต่ว่า
ไม่ไม่ค่อยสนิทกับรถ
โอเครู้เรื่อง ไปเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ หนักหนักเลยค่ะคนนี้ค่ะ โอ้ย
เป็นยังไงบ้าง
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
เมื่อกี้ไปไหนมาวะ อ่าขอลาไปก่อนนะคะกับพี่กุ๊กไก่บ๊ายบายค่ะ
พี่ถามพี่เขาด้วยว่าถ้าเกิดว่ามีคนอยากมานั่งสามารถมาได้ไหม
เออถ้ามีคนอยากมานั่งพี่กุ๊กไก่พร้อมที่จะขับให้เขานั่งไหมคะ
ยินดีค่ะมาได้นะคะทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงหกโมงครึ่งค่ะ
หนูไปแล้วค่ะหนูว่าหนูนั่งรอบเดียวดีกว่า